สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากกรณีกลุ่มที่อ้างว่าเป็นงานนโยบายสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกมาเคลื่อนไหวรณรงค์ให้บัณฑิตเนี่ยไม่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ 55 ประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 โดยอ้างว่าเป็นพิธีกรรมศักดินาปรากฏว่าในวันดังกล่าวเนี่ยมีเพียงนายยศสุนทรรัตตประดิษฐ์หรือว่าเทนนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาสื่อศิลปะและการออกแบบสื่อคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับนางสาวพิมชนกใจหงหรือว่าพิมทะลุฟ้าแกนนำกลุ่มแนวร่วมคนรุ่นใหม่นครสวรรค์ตัวแทนกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยและก็แกนนำกลุ่มทะลุฟ้าไปเคลื่อนไหวชูป้ายหน้าหอประชุมใหญ่ก่อนถูกตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศเนี่ย นำตัวส่งต่อไปยังสภ.สันกำแพงเนื่องจากเหตุสุดวิสัยและทำการเปรียบเทียบปรับในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและก็ส่งเสียงอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันควรปรับไปเป็นเงิน 1,500 บาทแล้วก็ปล่อยตัวไป Facebook สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่โพสต์ข้อความสรุปว่าการพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีนักศึกษาและเพื่อนๆถูกจับกุมโดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาจากการแสดงออกเกี่ยวกับกรณีรับปริญญาและด้านพิธีกรรมศักดินาประสบปัญหาเกี่ยวกับเขตอำนาจของพนักงานรัฐการกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากการกลั่นแกล้งผู้ถูกจับกุมเพื่อให้เกิดความไม่สะดวกและก็เป็นอุปสรรคพร้อมทั้งยังเป็นการประวิงเวลาระหว่างถูกควบคุมสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ส่งตัวแทนจากงานนโยบายเนี่ยเข้าไปเฝ้าสังเกตการณ์เนื่องจากไม่ไว้วางใจการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานรัฐนะครับการกระทำของพนักงานรัฐดังกล่าวเป็นการกระทำที่ละเมิดเสรีภาพของประชาชนเป็นการใช้อำนาจโดยมิชอบในทุกขั้นตอนและกระบวนการตั้งแต่การเข้าจับกุมและก็การย้ายตัวผู้ต้องหาซึ่งไม่มีอำนาจทางกฎหมายให้กระทำได้เพียงเพราะกลัวว่าจะขุ่นเคืองถึงเบื้องพระยุคลบาทจึงต้องการปิดกั้นและละเมิดเสรีภาพของประชาชนดังนั้นสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงขอเรียกร้องให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเข้าช่วยเหลือนักศึกษาที่ถูกจับกุมภายในเขตจัดงานของมหาวิทยาลัยเป็นการด่วนแล้วก็ติดแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรา ในขณะที่ทวิตเตอร์ของนางสาวเพชรรัตน์ใหม่ชมพูว่าที่ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต 1พรรคก้าวไกลก็เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศเพื่อติดตามกรณีตำรวจควบคุมตัวนักศึกษา ในเหตุครั้งนี้เนี่ยนะครับ โดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าพิมพ์ทะลุฟ้าและเทน นักศึกษามช.ถูก ตำรวจนำตัวไปที่สภ.ภูพิงเนื่องจากน้องๆได้ชูป้ายแสดงความคิดเห็นที่งานพระราชทานปริญญาบัตรมช.แล้วก็แฮชแท็กลูกช้างมช.นะครับ อีกข้อความหนึ่งเนี่ยก็โพสต์ว่าข้อสรุปของเหตุการณ์น้องพิมพ์และนักศึกษามช.จบลงด้วยการปรับทั้งสิ้น 1,500 บาทการแสดงออกเป็นสิทธิส่วนบุคคลอันพึงมีพึงกระทำแต่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นคุกคามแล้วก็กักขังการแสดงออกทั้งที่น้องทั้งสองยังไม่ได้ไปลิดรอนสิทธิ์คนอื่นประเทศนี้ยังคงเป็นประเทศแห่งเผด็จการแล้วจริงๆนะครับบอกแบบนั้นและแฮชแท็กพลอยเพชรรัตน์แฮชแท็กก้าวไกล ข้อสรุปของเหตุการณ์น้องพิมพ์และก็นักศึกษามช.จบลงด้วยการปรับทั้งสิ้น 1,500 บาท ด้วยโทษทำให้เกิดเสียงหรือกระทำความอื้ออึงและความผิดฐานฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ย Facebook ของทางด้านคุณโบณัฐฐามหัฒนาเนี่ยนะครับอดีตแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งแล้วก็นักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ข้อความเลยครับบอกว่านายจ้างที่ตั้งป้อมจะไม่รับคนที่ไม่เข้ารับพิธี รับปริญญาบัตรเข้าทำงานก็ใจแคบไปหน่อยและอาจลืมคิดไปว่าจริงๆในแต่ละปีที่ผ่านมาก็มีบัณฑิตมากมายที่ไม่ได้เข้าร่วมพิธีด้วยเหตุผลและข้อจำกัดในชีวิตต่างๆกันถ้าเป็นเราคงไม่เอามาเป็นเหตุตั้งข้อรังเกียจแต่สำหรับคนที่จงใจไปป่วนงาน คนอื่นในขณะที่ทั้งบัณฑิตและครอบครัวกำลังมีช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับพวกเขาอยู่เป็นเราก็ไม่รับเข้าทำงานเหมือนกันการรู้จักเคารพให้เกียรติคนคือคุณสมบัติพื้นฐานของการทำงานร่วมกันการรู้กาลเทศะต้องใช้แค่วุฒิภาวะขั้นต่ำเท่านั้นเองคนที่จะแก้ไขปัญหาในการทำงานได้ต้องมีความคิดสร้างสรรค์และมีวิธีการบรรลุเป้าหมายโดยไม่ต้องทำลายความสัมพันธ์และคุณสมบัติเหล่านั้นถ้ายังไม่มีไม่ว่าจะรับปริญญาทางไปรษณีย์หรือจากเจ้าฟ้าองค์ไหนกี่ใบก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อมีอาจารย์มหาวิทยาลัยรายหนึ่งคอมเมนต์เนี่ยถามว่าเขาไปป่วนยังไงครับมีคนไปขู่เข็นคนอื่นไม่ให้ไปรับปริญญาหรอครับโบก็ตอบบอกว่าไว้คุณจัดงานวันเกิดเชิญแขกเหรื่อญาติผู้ใหญ่มาอวยพรและมีคนมายืนกรี๊ดกรี๊ดด่าทออยู่หน้าบ้านคุณค่อยตอบตัวเองแล้วกันนี่แหละครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเรียกว่าโบนั้นตอกเจ็บเลยทีเดียวครับ